แม่
สวัสดีค่ะมื้อนี้พาน้องอุ๋มอิ๋มมากิน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไร
แห้ง ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งมามื้อนี้บ่มีผักสีเขียวเลยพี่น้องเบิ่งลูกชิ้นกันน่ารักน่ารักมากินนำกันเด้อพี่น้องมากันเลยก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้น้ำซุปเด้อพี่น้องน้ำซุป กินกันเลยค่ะ อยากมาอีก มื้อนี้กิน4คนเด้อพี่น้อง2คนเขากล้องบ่ได้มันแน่นเด้อพี่น้องมันแน่น มันแน่นกล้องมีแต่คนใหญ่ๆก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีอันนี้บะหมี่เหลืองเด้อพี่น้องนี่บะหมี่เหลือง อันนี้สิเป็นเส้นเล็ก ก็มีอันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้นย่างน่ารักนะพี่น้องแล้วก็แคบหมูเนาะแคบหมู มากินกันเลยนะคะ กินหลายๆคนก็แซ่บพี่น้อง กินเลย จะปรุงเผ็ดเป็นไหน
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ปรุงแบบจิ้ม
Out of control. Dripping like I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
นี่พี่น้อง อันนี้กล้วยปิ้งนะคะกล้วยปิ้ง
Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ประมาณไหน
Dripping like gold.
ผักลงกลางใส่ ใส่ กินทำยังไงนี่บะหมี่เหลือง
ไม่ค่อยแซ่บ
นี่เส้นบะหมี่เหลือง ทำยังไงเลย น้ำหมูกรอบ ก็กินเส้น FC ถามหาเด้อพี่น้อง หายไป มื้อนึง FC ถามหาก็เลยต้องหาแนวมาเฮ็ดกินอีก นี่ มันว่าเหรอ บรรยากาศฝนลิ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้บดๆบ่มีแดดเลยพี่น้องบด อันนี้เส้นเล็กเส้นเล็กนะคะนี่ แซ่บเลย อืม อืมน้ำมันเหรอ
กินไปกินมาก็
ได้บ่ กินหลายๆคนค่อยแซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวโอ๊ยกินก็บ่เบิด อืม
ลูกชิ้น
อืม แซ่บบ่ อืม อืม อืมกินด้วยกัน อืม สี่คนเดี๋ยวสี่ถุงเลยพี่น้องเอาไปเร็วเปล่ากินด้วยกัน <laughs> กินให้เบิด
แซ่บหลาย
แซ่บแห้ง ลูกชิ้นกับย่างน่ารัก ลูกชิ้นย่างน่ารักเลยพี่น้อง เอากินกินให้เบิด นี่เด้อพี่น้อง อันนี้ก๊วยเตี๋ยวแห้ง อันนี้สิเป็น กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งราดน้ำจิ้ม น่าจะเป็นนม กับน้ำตาล น้ำเชื่อม เด้อพี่น้อง จุ่มจุ่มจุ่ม หวานแซ่บพี่น้อง กล้วยเฮิมบ่ฝาดพร้อม แซ่บแฮง เพิ่นนี่ก็กินได้ <laughs> ลูกชิ้นกับแคบหมู แคบหมูเส้นก็บ่กิน <laughs> อุ๋มอิ๋ม คือกินขนมอิ่มแล้วพี่น้องเพิ่นบ่กินเส้นเลย นั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิขอปิดคลิปไว้ก่อน ให้เด็กน้อยเล็มเนาะพี่น้อง <laughs> มันจะยาวเกินไป นั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็เมนูก๊วยเตี๋ยวแห้ง ก๊วยเตี๋ยวแห้งนะจ้ะ มีสองเส้นกับเส้นบะหมี่เหลืองกับเส้นเล็กนะจ้ะ อันนี้ก็ขอน้ำซุปเพิ่นมานำ ซื้อนะจ้ะ อันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เพ็ญนะคะ นี่ มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ คันมักก็กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ Subscribe <laughs> มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันหน้าคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Dripping like gold. Dripping like gold.